ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องการวัดปริมาตรและความจุนะคะ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 ปริมาตรและความจุ ค่ะ นักเรียนลองสังเกตภาพนะคะ ครูให้อะไรมาบ้างเอ่ยเป็นขวดน้ำใช่ไหมคะ เขาบอกว่าในขวดมีน้ำปริมาณเท่าไรนักเรียนเห็นสีฟ้าฟ้าไหม มีเท่าไหร่เอ่ย เต็มขวดนะคะ หากต้องการทราบว่าในขวดมีน้ำปริมาตรเท่าไร เราต้องทำอย่างไรเอ่ยเราก็ใช้การวัดหรือว่าการตวงนั่นเองเรามาดูกันเลยนะคะ การวัดปริมาตรและความจุเรามีอะไรบ้างเอ่ยเรามีช้อนตวง ถ้วยตวงของเหลว แล้วก็มีแบบลิตร มีถ้วยตวงของแห้ง กระบอกตวง แล้วก็มีเครื่องตวงน้ำมัน เชื้อเพลิง แล้วก็หยอดเครื่องนะคะ การใช้ช้อนตวงจะมีทั้งช้อนชา แล้วก็ช้อนโต๊ะนะคะนักเรียนการหาปริมาตรหรือความจุของสิ่งใด ต้องเลือกเครื่องมือที่ใช้ให้เหมาะสมกันนะคะในการตวงเนาะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าถ้วยตวงของเราเราจะใช้ตวงอะไรบ้างเอ่ย ก็มีนมสด แป้ง น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำผลไม้นะคะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ ช้อนตวงของเราใช้ตวงหรือวัดปริมาตรของของเหลว หรือของแข็งที่มีปริมาณน้อยๆนะคะ เช่น ยา น้ำเชื่อม น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือนะคะนักเรียนสามารถเห็นช้อนตวงได้จากไหนบ้างเอ่ยการทำกับข้าวนะคะ ที่เราเห็นกันบ่อยๆเลยนะคะ เราไว้ใช้ตวงว่ารสชาตินี้จะได้ไหมคะโอเค ต่อไปค่ะเป็นลิตร นักเรียนเห็นไหมเป็นเครื่องมือมาตรฐานนะคะ ที่ใช้ในการวัดปริมาตรและความจุนะคะ ทั้งสิ่งของที่เป็นของแข็งหรือว่าของเหลวนะคะ เช่น ข้าวสาร น้ำตาล นมสด แล้วก็แป้งนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ครูจะให้นักเรียนจับคู่สิ่งของกับเครื่องมือที่ใช้ในการตวงให้เหมาะสมนะคะข้าวสาร มีน้ำตาลทราย แล้วก็ยาแก้ท้องเสียนะคะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นช้อนชา ลิตร แล้วก็ช้อนตวงนะคะ ข้าวสารของเราค่ะ จับคู่กับลิตรนะคะ น้ำตาลทราย ช้อนตวงนะคะ ยาแก้ท้องเสีย เราใช้ช้อนชานะคะ ต่อไปค่ะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวัดปริมาตรหรือความจุนะคะ ตามภาพเลยลูก น้ำมันเครื่องเราใช้อะไรเอ่ย เครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ยาลดไข้สำหรับเด็ก เราใช้ช้อนชานะคะ เครื่องมือที่ใช้วัดปริมาตรที่เรียกว่าลิตรนะคะนักเรียน เราจะสรุปได้ว่าลิตรเป็นเครื่องมือ วัดที่เป็นมาตรฐานนะคะ สามารถวัดปริมาตรและความจุได้ทั้งของแข็งแล้วก็ของเหลวนะคะเรามาดูกันเลย เครื่องมือการตวงที่เรียกว่าลิตรนะคะ ที่เราสรุปไปแล้วจากภาพเลยลูกดูกันนะคะว่า รูปที่กำหนดให้มากกว่าหรือน้อยกว่า 1 ลิตรนะคะ ถังใส่น้ำ ถังใส่น้ำนะคะนักเรียนมากกว่าหรือน้อยกว่า 1 ลิตรคะ มากกว่า 1 ลิตรนะคะ ขวดนม มากกว่าหรือน้อยกว่า 1 ลิตรคะ ขวดนมของเด็กเลยค่ะ น้อยกว่า 1 ลิตรนะคะ การหาปริมาตรหรือความจุของสิ่งใด ต้องเลือกเครื่องมือที่ใช้ให้เหมาะสมนะคะนักเรียนอย่าลืมเนาะ ต่อไปเลยค่ะ จากรูปที่กำหนดให้เลือกว่าอันไหนมากกว่า 1 ลิตร อันไหนน้อยกว่า 1 ลิตรนะคะ ในข้อที่ 1นักเรียนอาจจะรู้แล้วค่ะว่าน้อยกว่า 1 ลิตรนะคะ อันที่ 2 ค่ะ เราทำไปแล้ว มากกว่า 1 ลิตรนะคะ อันที่ 3 ทำไปแล้วเหมือนกันนะคะ ก็คือน้อยกว่า 1 ลิตรนะคะ อันที่ 4 ขวดใส่สบู่เหลว มากกว่า 1 ลิตรนะคะ สุดท้ายค่ะ ข้าวโพดกระป๋อง น้อยกว่า 1 ลิตรนะคะ การตวงนะคะ สิ่งของทำให้ทราบปริมาตรของสิ่งของและความจุของภาชนะนะคะ การตวงโดยใช้เครื่องมือที่แต่ละคนกำหนดอาจทำให้ผู้อื่นเข้าใจไม่ตรงกันนะคะ จึงควรมีเครื่องตวงที่มีหน่วยการตวงที่เป็นมาตรฐานนะคะค่ะวันนี้เราก็จะเรียนกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้ชั่วโมงหน้าครูก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่นะคะ